ภาษาอังกฤษไปเลย ไม่ไม่คนไทยนะ อ่า พรุ่งนี้ก็ไป พรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหมไปไปตรังไปอยู่กรุงเทพ กลับบ้านแล้ว กลับ กลับมาไปเรียนเพราะว่าในโรงเรียนนี้ไม่เคยเรียนไม่เคยทำอะไรเลยไม่ มามาโรงเรียนมาเที่ยวมานอน
Good morning, teacher and my friend. May I introduce myself? My name is Supatin Ban Bamrung. My nickname is Nong Pam. I come from Wat Lem Poi Sakun. I am study at Panta Sakun. My favorite subject is Thai. My favorite food is Tom Yum Goong. My favorite sport is football. I want to be singer. Thank you very much.
Đéo nổi luôn á cái này. Đéo nổi luôn. Đéo nổi luôn á.
ซุ่มเห็บหมาเก่งกันจังเลยเวลามีพักมีพวกมีหมู่มีฝูงให้กูถามแน่อยู่กันเป็นร้อยมึงใจจะคนแน่นั่นมีหมู่ละส่งเฮาส่งเก่งส่งกลางอีพีบรรพบุรุษพ่อสู้เป็นไก่บอกคือหมักจิกแท้ย่างผ่านกูนี่เอาโลดมองกูนี่โอ๊ยตั้งแต่หัวจะลดตีนเป็นโรคสายตาเคปะคะหรือจังใดหรืออีหยังหรือยังไงกูบ่เข้าใจบอกกูแน่ช่วยบอกกูที่เป็นอีหยังกันมาเมาให้กูฟังนะจ้าดูกับหมู่นี่เสียงนี่ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กดูคนเดียวนั่งเงียบปันกว่าศอกหมาพับอีสังภเวสีผีเล่ร่อนอีหวกอยู่ในน้ำขี้สีคือว่าชีวิตนี่เก่งได้เพราะมีหมู่ มึงระวังไว้นะกดบ่ได้เดี๋ยวกูสกายคิกใช่หนากูมันของจริงอยู่แล้วได้เจอแน่นอนจิเก่งนะมึงเก่งให้มันตลอดอย่าสุเก่งแต่ลับหลังนินท่าหยังกูน่ะมาเว้าต่อหน้ากูนี่กูจะได้บอกว่าเรื่องใดจริงบ่จริงมึงบ่ได้เป็นกูอย่าเสือกรู้ดีอีควายมึงยังบ่หยุดมึงระวังส้นตีนกูจิประทับหน้า
เธอ เราขอมีอะไรด้วยได้ไหม ไม่ได้ เธอ นี่ดอกไม้ เราขอเอาได้ไหม ตรงไป อีหลาขอสีได้บ่ เสียวไป เนียง ส่งใจบานร้อยเนียง ไม่อินเตอร์ว่ะ เธอ เราขอผสมพันธุ์หน่อยดิ ก็ดูโบราณไปอ่ะ เธอ เอา ขอเซิร์งหน่อยบอ เธอ เราใหญ่นะ ตัวมากเลย ขอสีได้บอ
ได้อยู่
อ่าสวัสดีครับวันนี้เรามาพบเจอกันเน็ตไอดอลนะครับที่คอนเซปต์คือมีพกมีสามเล่มที่ออกเฟซและออกทุกๆรายการที่ตอนนี้กำลังโด่งดังนะครับ
ไปที่เพจอะไร
ชื่อเฟซอะไร
ฟันก็แปลงเป็นแมงได้ไง
<laughs> ฟันก็แปลงเป็นแมงได้ยังไงคือชื่อเฟซเขานะครับชื่อแก๊งอะไร
เซียซอมบี้ไทยแลนด์
เด็กที่ไหน
คลองเตย
<laughs> แล้ววันนี้มึงมาทำอะไรมึงบอกหน่อยดิ
มาช่วยน้ำท่วมครับ
อ่า มึงว่ายน้ำเป็นไหม
ไม่เป็น
แล้วมึงจะมาช่วยเขามึงเป็นเด็กไอดอลแต่มึงว่ายน้ำไม่เป็นมึงจะเอาตัวรอดได้ไหม
ได้ครับ
มึงมั่นใจขนาดไหน
ตอนนี้อยุธยาครับ
อ่า โอเค อ่ะเดี๋ยวนะครับมึง stop แป๊บหนึ่งอ่ะให้ดูพี่น้องก่อนพี่น้องพี่น้องเราเต็มไปหมดเลยนะครับนี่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 แต่วันนี้เรามาช่วยกันน้ำท่วมครับอ่ะต่อ ถามจริงๆนะ
ครับ
เออพ่อแม่มึงให้มึงเกิดมาเป็นงี้เหรอ
พ่อไม่มีครับ
พ่อไม่มีแล้วแม่
แม่นอนป่วยอยู่บ้าน
ชิบหายแล้วแล้วตอนนี้มึงกำลังอย่างนี้มึงมึงเล่นอะไรมาเปล่า
ไม่ได้เล่นครับ
นี่เน็ตไอดอลของจริงที่ว่าไม่เล่นนะครับไม่เล่นยา
คนคนเกลียดเกลียดได้นะครับผม
อ่า อ่าต่อ
แล้วคนชอบอ่ะคนชอบชอบได้ครับเอฟ
อ่า
ซี โสดครับ
คอนเซปต์
ได้หมดเลย
คอนเซปต์เด็กคลองเตยเราอย่ายุ่งหรือไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งครับ
อ่า มุ่งละ
แต่การพนัน
การพนันหรือโป
โปก็ได้ ได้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 เสียเลย ได้แก๊งได้หมด ได้หมดถ้าสดชื่น
อ่า
แต่แต่ถ้าพวกคุณลื่นระวังสดจัด
ท้าท้าทายดอนแก๊งอื่นเลยว่าไงท้าทายดอนแก๊งแก๊งอื่นเลยว่าไง
ได้ บางจ๊อกประเทศไทยใครก็ได้
โอเคขอจบรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีเจอเน็ตไอดอล
เออจบเลย ขับรถภาษาอะไรอ่ะ
ก็เลนมันมีสามเลนอะพี่แล้วเลนสองเลนมันเป็นเลนเลี้ยวขวาเลนเลี้ยวซ้ายก็อยู่ทางซ้ายมีที่ปาดมา
ใครคุมกฎหมายใครคุมกฎหมาย มึงรู้ไหมกูเป็นใคร
ไม่รู้ค่ะพี่
เออถ้ารู้ก็บอกกูด้วยกูยังไม่รู้เลยว่ากูเป็นใคร เออเดี๋ยวกูจะได้กลับบ้านมึงรู้จักบ้านกูไหม
ไม่ไม่รู้ค่ะพี่
ถ้ารู้บอกกูด้วยกูหลงทางมาสี่วันแล้วกลับบ้านยังไม่ถูกเลยเนี่ยเอออะไรวะรู้ไหมเนี่ยกูเป็นใคร
ไม่ไม่รู้ค่ะ
เออถ้ารู้บอกกูด้วยนะ
มึงจำนี่กูเอง remember me เออ
คนเลยนะ
คนจริงไอ้สัตว์อิงคนจริง
ไม่เมาแน่นอน
ไม่
โอเค
ฟังสำเนียงกูอิงคนจริง
ใช่ว่า กันและกัน ใจว่าสิฟ้าแหกแข่งกันนะฮะ โอ้ย แก้วนี้เป็นแก้ว เฮ้ยเมาเหรอ เฮ้ย ไม่เมา ไหวอ่ะกินต่อวะ เว้ย อ่ะลุกลุก ไม่เมาแน่นอน
ไม่